สุดยอดมากครับ อร่อยจวดจ้านในย่านนี้
อร่อยครับอร่อยอร่อย
ไปเอาซื้อเบิ้ลมาได้ใจอีก
พอยแค่
ซุปเปอร์เตา ครับครับผู้ใดหันไก่ผู้แซ่บแซ่บ
เบย
ผู้ใดร้อยซ้อนอีก
ผู้ใดถือกล่องกันนี่
ซ้อนเจ้า นั่นจะกี้ระวังเขาด่าด้วยนี่จะไปเฮ็ดจังซี่จังเชียร์เด้อเขาด่าเด้
ยัง
นั่งหน้าหม้ออยู่ได้
กันเข้ากันนะ
ใส่ว่าสิไปจังหา ใส่ว่าสิเอาต้มไก่มาให้
เฮ้ยบ้างสิ
สวัสดีครับ ไอพี่เราอีดิทเลย ถามความรู้สึกพี่ปายที่ว่า
สวัสดีเพื่อนไอด้วยนะ
มาแสดงมาไอเอ็มบีเป็นไง
แสดงอะไร
แสดงเป็นตัวอะไรครับเนี่ย เป็น
แสดงบทอะไรครับไม่ใช่แสดงเป็นตัวอะไร ทำไมทำแบบนี้ครับ
เป็นตัว
ทำไมหน้าฉ่ำนี่หล่อเลยครับ
ไม่ใช่หน้าฉ่ำหรอกกล้องดีแล้วก็หน้ามันด้วย
อย่าทำหน้าเป็นเกียงกิจแบบนั้นคุยดี
ส่งงานครับต้องส่งงาน ทำงาน
ๆส่งอะไรส่งงานอะไร
รูป
อืม
ไปกับศิลปินนุ๊กธนดลนะครับผมแต่ว่ามัน
ไม่ไปกับน้ำเตย
กับใครไม่รู้ครับผม
ค่อยๆบรรจงเอาขึ้น
โอ้
เอามาเอาไว้
แต่คนว่าผมชอบไปนะครับอย่าว่าเถอะครับ อย่าว่าเถอะครับผม
เดี๋ยวมาหาทำไล่กันมาบอกให้ ยา
คืออันนี้พูดนะครับก็คือ
แล้วผมมาเกี่ยวเลย
ฟังก่อนสิพูดอยู่เนี่ย แต่ก่อนไอ้ลูกมันยังไม่ชอบไงแต่ก่อน
เฮ้ยผมชอบเขาแต่ก้าวเข้ามาแล้วครับ
งานครับงานอ๋อ
Corona.
No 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 no.
No. Where are you from?
ฮะ
Where are you from?
Thailand Thailand
Thailand of mine
Thailand
Ne demek?
Thailand Thailand
ยังไม่นอนเหรอ
Sleep sleep.
You no sleep. Yeah.
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหรา ก็บ่สำคัญเท่ามือที่สามนี่เนี่ย